สวัสดีครับนะฮะมาเจอกับบุญหลงก่อสร้างอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะก็ผมให้ช่างเจนะครับ เข้าไปทำอะไรไม่รู้นะครับนั่นนะ <laughs> เก็บสีนะครับเก็บสีข้างในนะ ถึงมันจะเป็นข้างในเราก็เก็บให้นะครับนะ อืม ฝากติดตามผลงานของ ช่างอ่าวัยรุ่นด้วยนะครับนะฮะอายุไม่เกินสามสิบนะครับ
ยุคใหม่
วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ สร้างสร้างสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้นะฮะก็ฝากทุกท่านติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ เผื่อว่าแนวทางที่เราทำนะครับ ไปเป็นแนวทางในการทำบ้านของท่านได้ หรือท่านใดกำลังมองหาช่างอยู่นะครับ ดูผลงานของพวกเราก่อน ดูก่อนดูก่อนนะ นะ แล้วค่อยจ้างนะ นะท่านเห็นในวิดีโอแบบไหนนะครับ หน้างานจริงก็แบบนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกคำที่ผมพูดนะครับ ให้ดูในสิ่งที่ผมทำขอบคุณครับ